นี่ครับหนึ่งร้อยแล้วครับ จะเห็นว่า team playstyle ตอนนี้เป็นหนึ่งร้อยแล้ว เพราะว่าเราอัพตัวนักเตะทุกตัวในทีมนะครับ สไตล์ team play เขาเรียกอะไรนะ playstyle เป็น position game นะครับ position game ทั้งหมดเลยนะ
ทำยังไงไปดูกันเลย
ก่อนอื่นครับ ก่อนที่เราจะไปอัพเลเวลนักเตะหรือเราจะไปอัพสไตล์นักเตะนะครับ เราต้องเลือกก่อนว่าโค้ชคนไหนเหมาะกับของเรานะครับอ่าไปที่ Contact เลยครับผม ไปที่ Manager List นะฮะ วิธีการเลือกโค้ชง่ายๆครับผม เลือกตามสไตล์ที่เราต้องการครับผม ไปที่โค้ชสักหนึ่งคนก่อน อย่างเช่น อ่า ตัวนี้แล้วกัน โค้ชเป๊ป โค้ชเป๊ป อ่า โค้ชโหดที่สุดนะฮะ โค้ชเป๊ปนะฮะ ก็อย่างเช่นโค้ชเป๊ปเนี่ย สไตล์ของเขาจะเป็นสไตล์แบบ position game นะครับ พูดถึงสไตล์ของโค้ชก่อนแล้วกัน ว่ามีกี่สไตล์นะครับ อ่ะ โค้ชแต่ละคนจะมีสไตล์ไม่เหมือนกันครับ อย่างเช่น โค้ชเป๊ปนะครับ จะมีสไตล์ position game quick counter long ball counter นะครับ out wide แล้วก็ long ball นะครับ ซึ่ง ห้า สไตล์นี้จะแตกต่างกันนะครับ โดยที่ position game จะเป็นสไตล์แบบต่อบอลสั้น quick counter จะเป็นสไตล์แบบการโต้กลับแบบรวดเร็วนะครับ long ball จะเป็นการโต้กลับแบบแบบโยนบอลยาวครับผม ส่วน out wide เนี่ยจะเป็นการอ่าเล่นออกข้างครับ ออกปีกอะไรอย่างนี้ครับ long ball เนี่ยจะเป็นการเล่นแบบโยนยาวนะครับ คือโยนทั้งเกมอ่ะ โยนทั้งเกมไปเลยครับ แบบอบตไปเลยฮะ โยนทั้งเกมนะฮะ นี่แหละครับ คือสไตล์ของโค้ชนะครับ เราอยากเราต้องถามตัวเองก่อนว่าเราอยากเล่นสไตล์ไหน ใครที่ต้องการสไตล์ไหนนะครับ ก็ไปเลือกโค้ชสไตล์ให้ตรงกับตัวเองที่ต้องการนะ ใครอยากเลือก position game แบบโหดๆก็แนะนำครับเป็นโค้ชเป๊ปก็ได้ แต่ว่ามันก็จะแพงนิดนึง เพราะว่าอะไร เพราะว่าโค้ชเป๊ปสามารถเล่นได้หลายสไตล์ครับ อืม ถ้าเล่นแบบต่อบอลจะดีที่สุดครับสำหรับโค้ชเป๊ป และอีกสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือเราต้องดูด้วยครับว่าโค้ชเนี่ยมีพลังแฝงอะไรครับ เราปัดมาด้านขวาครับ อ่า ปัดมาด้านขวามือเราจะเห็นแล้วว่าโค้ชคนนี้มีพลังแฝงนะครับ ก็คือเพิ่มประสบการณ์ของนักเตะ ห้า ดาวนะครับ จะเขียนว่า increase experience อ่า point ห้า ห้า ดาวเนี่ย นักเตะ แล้วก็เพิ่มขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันเนี้ยผมยังไม่ชัวร์ว่ามันเพิ่มยังไง มันเพิ่มตรงไหนอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวต้องไปศึกษาดูอีกทีนะครับ อ่ะ อันนี้คือเรียบร้อยแล้ว สมมุติว่าผมอยากได้เป๊ปผมซื้อเลย จัดไป ห้าแสนนะครับ สุลต่านทรายเลยครับ เรียบร้อยครับผม อันนี้คือการซื้อโค้ชนะครับ ฟิง มันก็จะขึ้นมาแล้วครับว่าโค้ชเป๊ปนะฮะ ได้อยู่ในทีมเราแล้ว อ่า มันก็จะขึ้นคำว่า already sign ก็คือซื้อเรียบร้อยแล้ว วิธีการเอาโค้ชเข้าทีมนะครับ ก็ทำง่ายๆครับผม หรือว่าวิธีการวิธีการเปลี่ยนโค้ชนะครับทำได้ง่ายๆ ก็เข้าไปที่คำว่า game plan นะครับ Game plan ปุ๊บ ไปจิ้มที่หน้าโค้ชเลยครับผม อ่า จิ้มที่หน้าโค้ชเสร็จปุ๊บ ไปคำว่า Change Manager อ่า จะเห็นว่าโค้ชเป๊ปมาอยู่ตรงนี้แล้ว เราก็จิ้มที่โค้ชเป๊ปครับผม แล้วกดคำว่า confirm เนี่ย confirm ตรงนี้ ปึ้ง โอเค เรียบร้อยครับ โค้ชเป๊ปเข้ามาอยู่ใน เข้ามาเป็นโค้ชของเราแล้วตอนนี้ ก็จะเห็นว่า อ่า ด้านขวามือครับ ถ้าทุกคนสังเกตจะเห็นคำว่า อ่า ผมเอาอันนี้หลบก่อน อ่า team play style level ครับผม อันนี้คือจุดสำคัญและ อันนี้คือจุดสำคัญของการอัพเลเวลนักเตะนะครับ อันนี้คือ team style play level ครับ อยู่ที่ แปดสิบสาม มันจะไม่มีแล้วครับ ทีมสปีริสปีลงสปิริตไม่มีแล้ว อันนี้คือ team style level แล้ว คล้ายๆ team spirit แต่ว่าเราไม่ต้องไปลงเล่น match day แล้วไปไม่ต้องไปลงเล่นแบบพวกโหมดซิมแล้วเพื่อที่จะอัพทีม team spirit มันจะเป็น player style level นะครับ ก็คือ เราจะต้องจูนนักเตะกับโค้ชให้เป็นสไตล์เดียวกันครับ โดยที่วิธีการก็คือสมมุติว่าผมเลือกโค้ชเป๊ปแล้วใช่ป่ะอ่ะเดี๋ยวผมจิ้มที่โค้ชเป๊ปอีกทีหนึ่ง เราต้องมาเลือก team play style ด้วยครับผม อ่า อย่างเช่นโค้ชเป๊ปเนี่ย เราจะให้โค้ชเป๊ปเนี่ยเล่นสไตล์ไหน อยากให้ใช้แผนสไตล์ไหน อ่า ต้องต้องพูดอย่างนี้ดีกว่า อยากให้โค้ชเป๊ปใช้แผนสไตล์ไหน เด่นที่สุดของโค้ชเป๊ปก็คือ position game ครับ position game ถ้าเราเลือกอันอื่นล่ะ เลือกได้ครับ แต่ว่า team play style ก็จะลดลง อย่างเช่นผมลด ผมเลือก ผมเลือกเป็น quick counter อ่ะ จะเห็นว่า team play style ลดลงจาก แปดสิบสาม เหลือ เจ็ดสิบเจ็ด เพราะว่าเราเลือกสไตล์ของโค้ช อ่า เพราะว่าโค้ชตอนนี้เป็นสไตล์อ่า quick counter เพราะฉะนั้นนักเตะเนี่ย อ่ะสมมติผมกลับมาเป็น position ก่อน อ่ะผมเลือกแล้วนะ ผมต้องการเอาโค้ช position ผมอยากเล่นแบบต่อบอล อยากเล่นแบบต่อบอลแบบตะกีตะก้าเลยอ่ะ ผมก็จะไปเลือกแบบ position game นะฮะ ปึ๊บ team spirit จะกลับมา แปดสิบสาม เพราะว่าอะไร อันนี้เนี่ย เรามาลองจิ้มตรงนี้ดูครับ นี่จิ้มที่หน้าคนตรงนี้ครับ ปิ้ง เราจะเห็นว่ามันจะมีค่าพลังอะไรบางอย่างขึ้นมา หกสิบหก ห้าสิบเก้า เจ็ดสิบเจ็ด ห้าสิบห้า อะไรพวกนี้ อันนี้แหละ มันจะเป็น เอ่อเขาเรียกอะไร เป็น play style ของนักเตะแต่ละคน อ่า เป็น play style ของนักเตะแต่ละคนที่เป็นแบบ position นะครับ อ่ะ เราจัดนักเตะก่อน
Two hours later.
ปั๊บลงไป อ่ะ อันนี้ก็จะเป็น full team legend ผสมตำนานแล้วนะครับ จะเห็นว่า team spirit เนี่ย หรือว่า player style เนี่ยจะอยู่ที่ แปดสิบสอง ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเนี่ย ในภาคนี้เราจะไม่มีการอัพค่า team spirit แล้วนะครับในโดยการไปลงเล่นแมตช์อะไรเงี้ยไม่ใช่ครับ ภาคนี้จะเป็นการอัพเลเวลเพื่ออัพ team spirit นะครับ เราจะดู team spirit จากตรงไหนนี่ฮะ เราจิ้มดูเลย นักเตะแต่ละตัวจะมี team spirit ไม่เหมือนกันนะครับ ถ้าเราไล่เรียงมาเนี่ยมันจะอยู่ประมาณ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ แล้วแต่ตัวนะของนักเตะนะครับผมเลือกแล้วว่าผมจะเล่นสไตล์แบบ position เพราะฉะนั้นผมจะอัพนักเตะทุกคนที่อยู่ในทีมนี้นะครับ ให้มี team play style แบบ position เกิน เก้าสิบ ให้หมดเลยทุกตัว จะอัพทุกตัวให้ไอโพไอ team play style แบบ position เกิน เก้าสิบ ให้หมดเลยครับ วิธีการอัพก็คือเรา back กลับมาก่อนอ่ะวิธีการอัพค่าพลังและก็เลเวลนักเตะ และก็ทำยังไงให้ team play style เป็น เก้าสิบเก้า นะฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันครับผม ไปที่ My Team ปึ๊บ อ่ะ ไปที่ Player ปึ๊บ อ่ะ อย่างเช่น เริ่มตั้งแต่โอลิเวอร์คานเลย อ่ะ โอลิเวอร์คานครับ ผมจะอัพเลเวลโอลิเวอร์คานยังไง ก็จิ้มคำว่า Level Training ครับผม ปึ๊บ อ่ะ เราจะมีการ์ดอัพเลเวลอยู่หนึ่งใบนะครับ ก็คืออันนี้คือการอัพเลเวลนะครับ จะมี หมื่นสี่พัน หนึ่งพันหนึ่งร้อย โดยที่การ์ดเลเวลที่เรามีเนี่ย จะมีบอกอยู่ตรงนี้ครับ เรามีอยู่หนึ่งใบนะฮะ โดยที่เป็นของการ์ดอัพเลเวล สี่พัน นะ วิธีการอัพก็คือกดตรงนี้เลย ปึ้ง แล้วก็กดคำว่า process นะครับ ด้านล่างขวามือตรงนู้น แล้วกด process อีกทีหนึ่งปึ้ง เสื้อ บี จี ใครใส่ก็เท่จริงๆนี่อ่ะ นี่คือการอัพเลเวลนักเตะครับผม อัพแล้วครับ นี่เรียบร้อย ปึ้ง อ่ะ แล้วเรามาดูว่า เฮ้ยพี่ผมอัพแล้วทำไมโอลิเวอร์คาร์มันยัง เก้าสิบ อยู่เลยอ่ะ ไม่เห็นภาพพลังมันเพิ่มเลย เพราะว่าอะไร เพราะว่านี่เลยครับ เราต้องไปอัพ Player Progression อีกครับผม นี่ ไอ้สี่ point นี่แหละ ที่เราจะต้องเอามาอัพเองนะครับ โดยที่เรากดไปที่ Player Progression อ่า ปึ๊บ เข้าไปปึ๊บ จะเห็นว่าเรามีทางเดินอยู่สองทาง เราคงต้องตัดสินใจ เราจะไปทางไหนกันดี <laughs> อ่ะง่ายๆครับผม ฝั่งซ้ายคือการอัพค่าพลังนักเตะ ฝั่งขวาคือการอัพค่า team spirit ครับผม อ่า เนี่ยแหละ คือภาคใหม่อ่ะ มันจะไม่ มันจะไม่ต้องไปลงเล่นแล้วครับ เรามาอัพ team spirit ได้เลย หรือว่า team play style นั่นเองนะฮะ ก็จิ้มที่ผมแนะนำนะ อัพ team play style ก่อนครับ ก่อนที่จะมาอัพ stat วิธีการอัพก็คือไปที่ team play style เลยครับ เข้าไปปุ๊บเราจะเห็น ห้า หัวข้อนี้นะฮะ เหมือนเดิมเลย วิธีการอัพก็คือโอลิเวอร์คาร์นตอนนี้เราสามารถจะอัพได้อยู่สี่ point นะครับ สี่ แต้มนะ ก็คืออย่างที่ผมบอกตั้งแต่แรกวันนี้ผมตั้งปณิธานกับตัวเองไว้แล้ว ผมจะเล่นสไตล์ position game ผมก็จะไปอัพ position ให้หมดเลย นี่ นี่ อัพมันให้หมด อ่ะ ลองดูครับว่า เดี๋ยวลองดูก่อน ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ สี่อันครับ จะขึ้นมา เก้าสิบ นะฮะ เห็นไหม ทุกคนเห็นไหมว่าผมถ้าผมอัพเนี่ยมันจะบอกตัวอย่างก่อนถ้าอัพไปสี่ point เนี่ย position game จะขึ้นมาเป็น เก้าสิบ นะครับ อันนี้คือเหมือน team spirit ครับ team spirit ของนักเตะ position game ครับขึ้นมา เก้าสิบ แล้วทำยังไงกด process ต่อครับผม กด confirm ครับ อ่า ปิง เรียบร้อยครับ อ่า อันนี้คือการอัพค่าความเข้าใจทีมนะครับหรือว่า team play style นะครับ
และเมื่ออัพให้ค่า Position Game ให้ตัน เก้าสิบ ทุกตัวก็จะได้ค่า Team Playstyle Level แบบนี้
หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้เพจ Mutis Channel ด้วยนะครับ